อาแพนวันเกิดพี่หมีเป็นยังไงบ้างกับการเซอร์ไพรส์
ค่ะ กับการเซอร์ไพรส์ค่ะวันเกิดพี่หมีก็ไม่สำเร็จค่ะ คือเนื่องจากว่าเจ้าตัวเป็นแบบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คนอื่นเพราะฉะนั้นตัวเองก็จะมีความระแวงอยู่แล้วว่าคนอื่นจะจัดอะไรให้จะเตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
เราก็งุบงิบงุบงิบเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเราว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อย แต่เราก็พยายามก็จัดเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆคุณแม่อะไรเงี้ยเตรียมเค้กเตรียมของขวัญเตรียมอะไรกันค่ะ ก็ก็พอเป็นกิมมิคกันในช่วงวันเกิดค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปเราเตรียมแผนยังไงบ้างมันต้องมีลำดับขั้นตอนยังไงบ้างกับ
เออจริงๆเราอยู่ต่างจังหวัดกันค่ะ เราก็เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราคุณแม่ก็สั่งเค้กนะเอาเค้กอะไรที่พี่หมีน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเอามาออกมาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ได้จัดการใหญ่อะไรมากมาย เพราะว่าลูกโป่งเขาก็ไปเลือกเอง เดินไปด้วยกันแล้วก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องไม่ต้องเซอร์ไพรส์ละจิ้มเลยแล้วกันว่าอยากได้อันไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ก็แต่
อ่ะ
ให้ให้เขาให้เขาได้เลือกเอง
มัน challenge แค่ไหนคะกับการที่จะต้องเซอร์ไพรส์ให้มันได้อะค่ะแผน
อ่า จริงๆแพนเออแพนกดดันไหมด้วยความที่เขาบอกว่าไม่ต้องเซอร์ไพรส์ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เขารู้อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่า
มันจะต้องเหนือแผนยังไง
มันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
มันคือมันคือว่าต้องทำอ่ะคือต้องทำแต่ว่าจะรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ว่าแต่เราจะทำเออเราอยากทำอะไรเงี้ยคือถึงแม้จะเห็นว่าเรางุบงิบงุบงิบมีความลับ
ไฟบังคับ
แต่เราก็จะจะทำให้สำเร็จเออคือมันอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์สำเร็จแต่ว่าเราได้ทำให้เขาอะไรเงี้ยค่ะในวันเกิดเขาก็จะบอกว่าโอ้โหปีนี้ก็ตั้งเท่านี้เท่านี้แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกไม่เป็นไรคือจะอายุเท่าไหร่แต่เราก็เรา
อืม
enjoy ทุกคนมีความสุขได้กินเค้กได้ได้เออแบบได้ birthday กันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเป็นช่วงเวลาดีๆ
สีหน้าเขาเป็นยังไงพอตอนเราแบบว่าจะเซอร์ไพรส์
สีหน้าเขาระแวง
เออ
เขารู้ทัน
ระแวง ระแวงเขารู้ทันเขาว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ทัน
แบบเห็นหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นแล้วก็
ก็แสดงว่าเขาจับสังเกตเราอยู่เหมือนกัน
จับตลอดจับตลอดแล้วก็บอกว่าอย่าร้องเพลงนะอย่าร้องเพลงนะเพราะคนเยอะอย่าร้องนะ เราก็ร้องเลย <laughs> เราก็ร้องเลย เออใน
เขาแกล้งตกใจให้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ทำการแสดงใส่เราไหมทำการแสดงว่าเอ้
แกล้งตกใจ
เขาก็ทำการแสดงใส่เรานิดหน่อยว่าแบบอ๋อพี่ต้องดีใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ย
แต่เราก็บอกว่าเอานิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ก็คิดว่าน่าจะดีใจแหละอย่างคือหมายถึงเขาอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ แต่ว่าเมื่อมีพวกเราซึ่งชอบการเป่าเค้กชอบการร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราแทนน้องๆคุณแม่อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจจะทำให้พี่หมีกันค่ะ
อ่า อ่าที่ผ่านมาเราเรื่องการเซอร์ไพรส์เราทำสำเร็จไหมหรือว่าที่ผ่านมามัน fail หมด
มัน
เคยสำเร็จบ้างไหมสักครั้งอะไร
มันแทบไม่เคยสำเร็จเลย
มันแทบไม่เคยเซอร์ไพรส์หรือแทบไม่เคยเกิดขึ้น
มันว่าตายแล้ว มันมีบ้างที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยรู้แต่มารู้ใกล้ๆหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้ว
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่สำเร็จ
เป็นเพราะเขาเป็นตำรวจปะเขาเลยจับผิดได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือเขารู้มุมว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนนี้จะต้องมาอย่างนี้มันจะต้องมี trick
เออใช่ เพราะเขาอะชอบเซอร์ไพรส์คนอื่น แล้วก็คือเจ้าแผนการซ้อนเหนือชั้นกว่าเราเยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดระแวงแบบว่า คนนู้นจะทำแบบนี้คนนี้จะทำแบบนี้ แต่จริงๆเราไม่ซับซ้อนขนาดนั้น แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าเราเราเราอยากให้เราอยากร้องเพลงอยากเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเตรียมให้เขา
อืม
รู้ก็รู้ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากทำให้ค่ะ
แต่ยืนยันว่าในทีมเราไม่มีใครมีพิรุธใช่ไหม เลิกลากอย่างนี้
คิดว่า <laughs> คิดว่าไม่มีเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะทำการแสดงได้ดีหมด
<laughs>
คิดว่าไม่มีค่ะ แต่ แต่ก็เรียบร้อยไปด้วยดีค่ะ
เออ อย่างด้วยความที่มันคบกันมาหลายปีแต่งงานกันแล้วแล้วมันยากไหมกับการที่จะต้องคิดการเซอร์ไพรส์ในแต่ละปีให้มันดูแบบแตกต่าง
เออไม่เหมือนไม่เหมือนเดิม
จริง ๆ มันคง มัน ณ จุดนี้มันคงไม่ใช่เซอร์ไพรส์แบบ โอ้โฮ ต้องแบบมีอะไรเยอะแยะมากมายยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่ว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรา เรียกว่าไงดี ได้ทานข้าวกัน ได้ ได้ เอ่อ พร้อมหน้าพร้อมตากัน หรือไปทำกิจกรรมทำอะไรดี ๆ ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพนว่าพี่หมีโอเคแล้วแหละ แล้วก็ได้เป่าเค้กกันเป็นหนึ่งในแบบโอกาสสำคัญวันสำคัญ หนึ่ง วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสมมติว่าสมมติ
มีของขวัญอย่างอื่นไหมมีของขวัญอย่างอื่นให้ไหม
มีของขวัญอย่างอื่นให้ไหม มีเป็นแบบ พี่หมีชอบฟังเพลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบมีหูฟัง มีอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้เขา อา
อืมจริงๆการ
เอาที่ได้ใช้ เพราะเขาก็จะบอกว่าเขา เขาไม่เอา เขาโอเคหมดแล้ว ถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวเราไปซื้อด้วยกัน ไปหากันแต่ก็เลยแบบเอานิดหนึ่ง
อ่า
ๆ ให้เขาค่ะ
จริงๆการเซอร์ไพรส์แต่ละครั้งเราคาดหวังอะไรบางคนบอกคาดหวังเสียงหัวเราะคาดหวังน้ำตาคาดหวังความปลื้มปิ่มอย่างเงี้ยแพนคาดหวังอะไรกับตัวพี่หมี
จริง ๆ แค่ แค่เขาได้เห็นความพยายามของพวกเราทุกคน
อ๋อแค่ความพยายาม
แค่เขาเห็น
ความพยายามที่แพน ที่ทุกคนเนาะพยายามแบบว่า เฮ้ย เรา เราไม่ลืมนะ เราตั้งใจ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เล็ก ๆ น้อย ๆ เราก็พยายามจะคิดว่า เฮ้ย เรา เราจะทำอะไรให้เขาดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นรอยยิ้มกลับมา เป็นรอยยิ้มที่รู้ทัน แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังแฮปปีค่ะ
อ่ะแล้วถ้าย้อนกลับไปเขาเซอร์ไพรส์เราอ่ะ
ค่ะ
มันมันหลายครั้งมาที่รู้สึกว่าว้าวกับแบบโอ้
มันว้าว แล้วหลายครั้งก็มีเซอร์ไพรส์กว่าเยอะมาก
โหจริงจังมากเลย
เราก็เลยแบบว่าพี่หมีไม่ต้องเซอร์ไพรส์แพนดีกว่า รู้สึก รู้สึก รู้สึกระแวงเหมือนกันรู้สึกรู้สึกตื่น
จริงเหรอ
รู้สึกกลัว <chuckles> เพราะเขาก็จะแบบ โอ้โฮ เจ้าแผนการ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคิด คิด คิดหลายอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายเราก็เลยบอกว่า โอเค เราเรียบ ๆ ง่าย ๆ สบาย ๆ สุดท้ายกินข้าวกับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ ที่พิเศษแล้ว
แสดงว่าการเซอร์ไพรส์การที่เขาเป็นตำรวจมันก็มีลำดับขั้นตอนที่แบบว่าเหนือชั้นกว่าแบบว่า
มีมีมีการวางแผน
มีการวางแผน อ่า มีการคิดเป็นแบบหลายขั้นตอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ เอ่อ ได้ เขาเรียกไง ให้คนนู้นคนนี้ได้ช่วยกันอ่า
ตักเตรียม
จัดเตรียม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เป็น เป็นเรื่องเป็นราว แต่ทางเราแบบอะลุกกุ๊กกักก็จะตามสไตล์
อ่า เราใน part นักแสดงเรา part นักแสดงสู้ยังไงกับคุณตำรวจ
part นักแสดง เราใช้การแสดงเข้าสู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำหน้าเนียน ๆ เข้าไว้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ
เออ
ก็เนียน ๆ กันไปค่ะ
เออพอหลายคนคิดว่าเออนึกว่าวันเกิดปีนี้พี่หมีจะขอ ไปสักทีไปถึงสักที
ถึงหมอ
ถึงหมอ
คุณหมอไปหาคุณหมอก็ดี
ยังไปไม่ถึง เดี๋ยวถ้าถึงเมื่อไหร่แพนบอกเลย <laughs> พี่ ๆ ตามอยู่แพนบอกว่าช่วยตามแพนด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังถ่าย Time อยู่ค่ะ Time หมุนเวลาตาย ทางเราก็กำลังเต็มที่ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเร็ว ๆ นี้แน่นอนค่ะ
แต่ต้องมี plan แน่นอนแล้วแหละว่าอาจจะต้องไปเจอไปคุยกับคุณหมอ
ต้องไปต้องไปใช่ ๆ ๆ เป็น เป็นความตั้งใจค่ะ
สมอ่ะ สมมติถ้าถ้าการมีน้องเนี่ยแผนคือต้องปล่อยทุกอย่างวางหมายถึงว่าไม่เครียดไม่อะไรเพราะเรื่องนี้มันก็เครียดถูกไหมอย่างเงี้ยมันต้อง
งานก็ต้องไม่รับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริง ๆ แพนคิดว่าเราไปคุยกับคุณหมอก่อนน่าจะโอเคค่ะ ก็จะ เราจะได้เตรียมตัวถูกเนาะว่าจะต้องเป็นอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่ แค่ตัวยังไปไม่ถึง พูดอย่างงี้ทุกที ขอโทษจริง ๆ <laughs>
แต่ปกติแพนก็เป็นคนสุขภาพดีอยู่แล้วเนี่ย recheck ตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็มีตรวจสุขภาพตลอดค่ะ แล้วเราก็ เราก็ทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แพนก็เข้าใจด้วยเวลาหรืออายุที่มัน เพิ่มขึ้นทุกปีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนาะความแข็งแรงหรืออะไรต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามพยายามวันนี้แข็งแรงก็ก็ happy ในการที่เรายังคงทำงานได้แบบเนาะเต็มที่ strong อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในเรื่องอื่นๆก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไป
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับการไปฟื้นฟูที่จังหวัดเชียงรายมอบถุงยังชีพ
เชียงราย
เชียงราย
ด้วยเออ
ค่ะใช่ค่ะจริงๆก็ไปกับมูลนิธิไร่เชิญตะวันค่ะมีเอ่อคนที่บริจาคญาติโยมบริจาคของกันเข้ามาเยอะมากก็จะได้เรียกเอ่อเรียกไงเอ่อจัดสรรในการที่จะให้แต่ละพื้นที่ตามตามความจำเป็นเร่งด่วนของแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ตอนที่แพนไปเนี่ยน้ำมันลด
อืม อืม
ลงที่เหลืออยู่คือโคลนเสียส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงของการฟื้นฟูการช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเยอะมากจริงๆแต่ก็เห็นว่าช่วงหลังมีกลับมาอีกอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ส่งกำลังส่งกำลังใจกันเต็มที่ขอให้ทุกอย่างแบบเรียบร้อยอย่างเร็วค่ะ
พอเราลงพื้นที่เองมันเป็นยังไงพี่แพนมันใจหายไหมพอไปเห็นแบบหน้างานอย่างเงี้ย
เสียหาย
มันมีงานอีกเยอะมากเลยจริงๆที่ที่ยังคงต้องต้องฟื้นฟูหรือช่วยเหลือกันต่ออะไรเงี้ยค่ะในส่วนที่แพนไปจริงๆยังยังอาจจะยังเป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองยังไม่ได้เห็นแบบเยอะๆหรือในช่วงเวลาที่หนักๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็คิดว่าในฐานะที่เราไปเราก็อยากทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เนาะหรือให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยณตอนนี้ก็ขอขอส่งกำลังใจแต่เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ
ในช่วงเวลานั้นได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านที่มารับของกับเราเป็นไงบ้างครับพี่แพน
ค่ะ โอ้น่ารักมากเป็นกำลังใจค่ะเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยได้ดีใจที่แบบที่ที่เราไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเป็นกำลังใจที่สำคัญคือเขายังกำลังใจดีแบบคือถึงแม้ว่าเสื้อผ้าจะมีโคลนเต็มเลยที่ตากที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ห้องบ้านก็ต้องแบบเอาโคลนออกไปต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังยิ้มได้ยังยิ้มออกยังยังมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นคือคือพลังมากๆเราซึ่งไปเราเราเองก็ต้องไปเขาเรียกว่าให้พลังแก่กันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกว่าขอเป็นกำลังใจกันเต็มที่จริงๆค่ะ
อืม ก็ประสานพลังกับพี่หมีใช่ไหมคะในการ
ใช่ค่ะพี่หมีคุณแม่น้องๆเนี่ยค่ะแล้วก็ทีมของเอ่อพระอาจารย์วอที่ไร่เชิญตะวันท่านก็ทำอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีของอะไรที่เตรียมแล้วเดี๋ยวพอน้ำเยอะมันก็จะหนาวจะมีหน้าหนาวก็จะมีพวกเครื่องเอ่อผ้าห่มอะไรต่างๆที่จำเป็นหมอนเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยค่ะที่มีคนสนับสนุนกันมาเนี่ยก็ท่านก็เตรียมจัดสรรในแต่ละพื้นที่อย่างเร่งด่วนค่ะ
อืม อืม อืมเห็นว่าจะไปอีกครั้งเร็วๆนี้ไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวดูช่วงเวลาค่ะแล้วก็อาจจะหรืออาจจะเป็นต้นเดือนหน้าหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะที่ทุกอย่างโอเค
อืม
เชียงรายเหมือนเดิมเนาะ
เชียงรายเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เชียงรายเชียงใหม่เนื่องจากเป็นจังหวัดที่เราไปบ่อยไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราถ้ามีอะไรที่เราสามารถไปช่วยหรือไปไปแชร์กันได้เนาะไปทำอะไรด้วยกันได้เราก็อย่างน้อยก็ขึ้นไปเป็นกำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างบ้านที่เชียงใหม่ของพี่
ผูกพันกับคนเหนือ
อ๋อผูกพันกับคนเหนือเพราะเชียงรายเป็นจังหวัดที่ไปทำบุญแบบบ่อยมากหลายวัดหลายที่เชียงใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถือว่าเป็นที่ที่เราคุ้นเคยค่ะ
อย่างบ้านพี่แพนอยู่ที่เชียงใหม่น้ำท่วมไหมคะ
เชียงใหม่ค่ะ ตรงนี้ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมแต่ว่าในตัวเมืองวันที่ท่วมคือแพนน่ะไม่ยังไม่ได้ขึ้นไป
อืม อืม
วันที่เราไปเห็นก็ก็ลดลงแล้วลดลงแล้วกำลังฟื้นฟูกันอยู่ค่ะ
อืม
สู้ๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเจ้าแพน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ